Stop Take gun your down. มันหมดยุคที่เราจะรบกันด้วย มันหมดยุคที่เราจะรบกันด้วยอาวุธแล้วค่ะ ต่อไปเราต้องรบกันด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ผู้ช่วยคะยกโต๊ะชุดการทดลองเข้ามาเลยค่ะ ชุดการทดลองแรกมีใครอธิบายได้ไหมคะว่าชื่อว่าอะไร ฝ่ายคอมเมนต์ตอบได้ไหมคะ
อิมามรห์มานเปียมา มาเลย
อะไรนะ ฝ่ายไทยล่ะคะตอบได้ไหมคะ ฝ่ายไทยจะตอบนะคะเราฟังคำตอบนะคะ
การทดลองนี้มีชื่อว่า ยาสีฟันช้าง อาศัยหลักการที่ด่างทับทิม ช่วยเร่งการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้ปลดปล่อยก๊าซออกซิเจนจำนวนมาก ซึ่งเมื่อรวมกับน้ำยาล้างจาน จะเกิดฟองโฟมจำนวนมากพุ่งออกจากภาชนะคล้ายยาสีฟันขนาดยักษ์
ต่อไปโต๊ะชุดการทดลองที่สองค่ะ ชื่อว่าอะไรคะใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์อะไร ตอบได้ไหมคะ พี่ฝ่ายเขมรตอบได้ไหมคะ โอ้ยอะไรเนี่ย ฝ่ายไทยล่ะคะตอบได้ไหมคะ
การทดลองนี้มีชื่อว่าภูเขาไฟ หลักการของภูเขาไฟจำลองใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ร่วมกับด่างทับทิม อาศัยปฏิกิริยาออกซิเดชันรีดักชันซึ่งช่วยเร่งการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ให้ปลดปล่อยก๊าซออกซิเจนในปริมาณมาก ก่อให้เกิดโฟมและฟองที่ทะยานขึ้นจากภาชนะอย่างรวดเร็ว ลักษณะที่ปรากฏจึงคล้ายกับการปะทุของภูเขาไฟในธรรมชาติได้อย่างสมจริง